สวัสดีค่ะ วันนี้ขายของได้แค่ 2 คนเองค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนขนมน้อง Google หน่อยได้ไหมคะ นมน้อง Google ก็ใกล้จะหมดอีกแล้ว เดือนนี้ไม่มีไปหาหมอค่ะ โชคดีตรงที่ไม่ได้ไปหาหมอ แต่ว่ามัน ถ้าเดือนไหนไม่ได้ไปหาหมอคือต้องซื้อนมข้างนอกมันแพงมากค่ะ กระปุกละประมาณ 600 ถึง 650 แล้ว 1 กระป๋องน้อง Google กินได้แค่ 3 วันเอง น้อง Google จะมีไปหาหมออีกที 14 มีนาเลยค่ะ นมนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างหนักมาก เงินที่พม.บอกว่าจะให้น้อง 3,000 นะคะ ก็ยังไม่ได้เข้าบัญชีค่ะ ต้องรอ กิฟก็หวังจะได้เงินตรงนี้แหละค่ะ มาซื้อนมให้น้อง แต่เงินยังไม่เข้าบัญชี ก็ยังไม่รู้ต้องรอถึงเมื่อไหร่ค่ะ ต้องขายของให้ได้ไปก่อน 3 วันนมน้องก็หมดที 3 วันนมน้องก็หมดที มันค่อนข้างที่จะเปลืองมาก นี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่ต้องผสมกับนมอีกนะคะ เป็นน้ำมันพืช น้ำตาลเดกติน แล้วก็อะไรอีก ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีหลักๆที่ต้องซื้อนะคะ ตอนนี้ก็คือ ขายของได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนขนมน้องทักแชทได้เลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ